ฟันธูปให้หน่อยค่ะแม่โอเคตู้ปู่เดี๋ยวเจ๊มณีขอดูแป๊บนะ ขอดูตู้ปู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะฟันให้ ใครจะเข้าบ้านกดทักนะแม่บอกได้คำเดียวว่าใครไม่เข้าบ้านเสียใจด้วย เพราะวันนี้ถ้าใครไม่ทักมาเจ๊มณีไม่สามารถส่งให้ได้ ตู้ปู่วันนี้ ศูนย์สี่เก้าหกก็แล้วกันทุกคนค่ะตู้ปู่วันนี้เจ๊มณีให้ศูนย์สี่เก้าหกนะอะไรหลายคนถามว่าเจ๊แล้วอันนี้อยู่ไหน อ่ะ อ่ะทุกคนค่ะชัดเจนไหมแม่ ชัดเจนไหมคะที่รักขาชัดเจนไหมคะแม่ ชัดเจนเนาะแบบนี้นะคะทุกคนขาโดนไม่โดนไม่รู้แต่ที่รู้ๆนะจ๊ะแม่แม่จ๋าทำแบบนี้แหละแม่ใครจะเข้าบ้านเจ๊มณีวันนี้นะคะที่รักขาจัดไปเลยแม่นะคะใบชุดเต็มเจ๊มณีใบนี้เลยจ้ะที่รักจ๋าใบชุดเต็มเจ๊มณีวันนี้ขอรุยกับ TikTok สักวันวันนี้ขอรุยกับ TikTok สักวันจ้ะแม่แม่บอกให้รู้ว่าบล็อกจ้ะแม่จ๋าบอกให้รู้ว่าบล็อกเลยแม่อยากจะบล็อกบล็อกไปเลยจ้ะที่รักจ๋าจะให้แบบตรงๆแบบนี้เลยใครจะเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างทักแชทเลยนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มเจ๊มณีกดลิงก์ด้านล่างทักแชทเลยจ้ะแม่แม่อ่ะวันนี้นะจ๊ะที่รักจ๋าตู้ปู่ศูนย์สี่หกเก้าหกนะแม่นะศูนย์สี่เก้าหกจัดไปเลยแม่ ศูนย์สี่เก้าหกจัดไปเลยจ้ะที่รักจ๋าตู้ปู่วันนี้นะนะคะทุกคนขาใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิง